สื่อประสาท
อืม
นะครับ เมื่อส่งผลต่อสารสื่อประสาทเนี่ยมันทำให้ ตัวของคนที่ได้รับผลกระทบนะ
อืม
เช่น โดปามีน
อืม
ที่ สูงกว่าปกติ
ครับ
จะทำให้ ในบาง pathway นะในบางสารสื่อประสาทบาง
อืม
pathway
อืม
จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการหูแว่ว
หูแว่ว
ประสาทหลอน
อืม เนื่องจาก
คือ
อะไรเนื่องจาก อะไรนะสารสื่อประสาทมันทำไมนะฮะ
สูงผิดปกติ
สูงผิดปกติ
ใช่ครับ
เกิดอาการหูแว่วได้
เกิดอาการหูแว่วได้ภาพหลอนได้
อืม
ทีนี้ก็ลองดูระยะเวลา ของการเป็นหรือบางคนมีสารกระตุ้น
ครับ
เช่น ผู้ป่วยใช้สารเสพติด
อืม
นะครับใช้สารเสพติดก็จะทำให้ โดปามีน high volume
ขอโทษครับ อ่ะ
ใช่ครับก็จะทำให้ตัวโดปามีนเนี่ยครับ
เชิญครับ ครับ
มันสูง
อืม
พอโดปามีนสูงก็จะทำให้เกิดสภาวะที่ผมบอกครับมี อาการถ้าเราพูดง่ายๆก็จะมีอาการหูแว่วพูดคนเดียว เดินไปเดินมา
อืม
หรือในกลุ่มที่ dysfunction
อืม
อันนี้ก็ล้วนเกิดจากทั้งปัจจัยสภาพแวดล้อมและปัจจัยทางด้านสารสื่อประสาท
ครับ
ครับ
อืม แล้ว อย่างเช่นเคสที่เราเคยเจอเนี่ยมันมีเคส แปลกๆยังไง บ้างไหมที่เราพบแล้วมัน แปลกสุดๆสำหรับเราที่เราในวิชาชีพเราทำมาเนี่ยอยากจะให้แชร์นิดนึงว่ามันเป็นไปได้ขนาดไหนบ้างโรคจิตเวช
ครับ โรคจิตเวชนี้ก็มีทาง ก็อย่างที่ผมบอกนะคนที่มี
อืม
หูแว่วภาพหลอนนะ
ครับ
เช่น คนที่ พยายามที่จะ เอามีดไปฟันคนในครอบครัว
อืม
ถามว่าทำไมเขาถึงต้องไปฟันคนในครอบครัว
อืมทำไม
ทั้งที่ คนในครอบครัวเขาอาจจะเป็นแม่หรืออาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นพ่อ
อืม
พอเราถามจริงๆทำไมเขาถึงฟัน
อืม
คนในครอบครัวหรือทำร้ายคนในครอบครัว
ครับ
เพราะอาจจะมีเสียง บางเสียงสั่งให้เขาว่า คุณต้องฟันนะ
อื
คุณต้องทำร้ายนะ
ม เขาเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเหรอฮะ
มีเสียงกระซิบ
นี่จากคำให้การของผู้ป่วย
ใช่ครับ
อืม
มีทั้งเสียงกระซิบ มีทั้งจากเห็นแม่กลับกลายเป็นเห็นบุคคลที่เขา ไม่พึงพอใจ
โอ้โห ขนลุกเลยอะ เห็นเป็นคนอื่นไปแล้ว
มัน เห็นเป็นคนอื่นไปแล้ว ใช่ครับ หรือบางที อาจจะ คิดว่า คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยไม่หวังดีกับเราอยู่ตลอดคือเรื่องภาวะพารานอยด์
พารานอย
หรือหวาดระแวง
อ๋อ
ซึ่งส่วนใหญ่ ก็ มาจากหลายสาเหตุนะ
ครับ
มีทั้ง พันธุกรรมนะ
อืม
จากคนในครอบครัว สายตรง
อืม
ที่เคยมีอาการเหล่านี้แต่ไม่เคยได้รับการรักษานะ
อืม
ต่อให้ได้รับการรักษาก็มีโอกาสที่จะ
อืม
เกิดได้
อืม
กับคนที่มีพันธุกรรม
อาจจะกลับมาเป็นอีกก็ได้
เป็นกรรมพันธุ์อาจจะกลับมาเป็นอีกนะครับและในส่วนของ
อืม
สารสื่อประสาท
อืม
อย่างที่ผมบอกครับ ทุกอย่างจะส่งผลต่อสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทเราจะได้ยิน ในเทปนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
ว่าจะเป็นโดปามีนนะ ว่าจะเป็นซีโรโทนิน หรือนอร์อิพิเนฟรินนะ
อืม
ถ้าซีโรโทนินต่ำก็จะอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วย Major Depressive
อืม
Disorder หรือภาวะซึมเศร้านะ
อืม
พวกนี้ก็จะต้องได้รับ ยาที่จะเพิ่ม หรือ reuptake ตัว ซีโรโทนิน
อืม
นะครับ ก็มีงานวิจัยครับว่า10คนเนี่ยที่ รักษาโดยการไม่ได้รับยา หายเพียงแค่ 2 ถึง 3 คน
อืม อืม
แต่ถ้าได้รับยา จะหาย จากโรคซึมเศร้านี้
อืม
หรือดีขึ้นนี้
อืม
ประมาณ 8 ถึง 9 คน
อืม
แสดงว่าสารสื่อประสาท ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้อง
อืม
ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนคนนั้นมีสุขภาพจิตที่ดี
อืม ซึ่งหมายความว่า
นี่ผม
ได้ค้นมาไหม
ยัง ไม่ได้ค้น
โอเคโอเค
เพราะว่าในผมดูก็มันมาแค่จิตเวชนะ
อืมตรงเลย
โดยตรงไม่ว่าจะเป็น ด้านวัตถุนิยม
อืม
ยิ่งเราอยู่ใน ความเป็นเสรีนะ
อืม
ความเป็นเสรี ทุนนิยมเข้ามา
ทุนนิยม
วัตถุนิยมเข้ามา
อืมที่มันมาตีกรอบมนุษย์ใหม่ไปหมดเลย
ตีกรอบมนุษย์ใหม่
อืม
ทุกช่วงอายุ
อืม
ยิ่งเด็กนักเรียนลองสักม.1 แล้ว
อืม
คนหนึ่งมี iPhone 14
อืม
คนหนึ่งมี iPhone 16 Pro Max
อืม
สองคนนี้เนี่ย feeling ก็ต่างกันแล้วความรู้สึกเขาต่างกันแล้ว
สิ่งที่อยู่ภายในใจต่างกันละ
ต่างกันแล้ว
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้รู้เลยว่าในไอซ์เบิร์กของคนที่มี iPhone 14 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ อาจจะอยากจะมี iPhone 16 อยู่มากๆอยากอัปเดต
อืม อยากอัปเดต อืม
แต่ถ้าฐานะทางสังคมฐานะทางการเงินเขาได้เขาจะไม่มีปัญหา
อ่าก็
เขาแค่กลับไปบอก
ก็ happy
happy
อ่า
เขากลับไปบอกคนที่บ้านว่า
อืม
เดี๋ยว พอดีเพื่อนใช้
อืม
แม่ซื้อให้หน่อยได้ไหม
อืม
ด้วยความเป็นแม่นะ
ครับ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม แม่ก็ต้องหามาให้ลูกใช่ไหม
อืมใช่
ด้วยความเป็นแม่ความเป็นพ่อยังไงก็ต้องหามาให้ลูก
ครับ อืม
แต่ บางคนเนี่ย เขาไม่มีจริง
อืม
แล้ว ในสังคมในชั้นเรียนเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นอีกสังคมซึ่งผู้ปกครองไม่ได้อยู่ด้วย
อืมจริง
ผู้ปกครองไม่ได้อยู่ด้วยแล้วสื่อออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Reel หรือว่า
อืม
YouTube
ครับ
ที่มีละครคุณธรรมแบบนี้อยู่เรื่อยๆมันจะทำให้จากคนไม่ได้คิดอะไรเนี่ยก็ทำให้
อืม อืม
เด็กอาจจะ
เริ่มตั้งคำถาม
เริ่มตั้งคำถามทำไมฉันไม่มีอย่างคนนู้น
อืม
ทำไมฉันไม่มีอย่างคนนี้ ทำไมฉันไม่ได้อย่างคนนู้น
อืม
ทำไมฉันไม่ได้อย่างคนนี้
เกิดความไม่พอใจ
เกิดความไม่พอใจ
ทั้งที่ตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอก
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไร
ทีนี้ไปดูสื่อไปดูอะไรอิทธิพลสังคมในสังคม
สื่อ ใช่
มันบีบคั้นอ่ะให้ต้องรู้สึกเช่นนั้นใช่ไหม
สังคมบีบคั้น ใช่ครับ
เหมือนตอนวัยรุ่นตอนที่ผมเรียนมัธยมช่วงนั้นก็จะฮิตการมีมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าบางบ้านไม่มีนี่ก็อาจจะอายคนหน่อย
อ่าใช่
นั่งรถเมล์นั่งอะไรหรือบางคนอาจจะล้ำไปกว่านั้นคือมีรถยนต์แต่ตั้งแต่มัธยมแล้ว
อืมใช่ครับ
ซึ่ง มันก็ส่งผลต่อภาวะทางจิตของเรานะ ชั่วโมงนั้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อืม